ขอให้ลูกหลานที่ชื่อว่าไพลินจีมาเข้าใจนะ นั่นในเรื่องของขันธ์ พระนางอุบลวรรณาเป็นพระอรหันต์ จิตขององค์ท่านเป็นพระอรหันต์แต่ขันธ์ไม่ใช่พระอรหันต์นะ ขันธ์เป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม เธอมีฤทธิ์มีเดชห่อเหินเดินฟ้าได้แปลงร่างกายเป็นอะไรก็ได้ ลองหนหายตัวได้ แต่ทำไมขันธ์มันไม่ยอมทำงาน เมื่อถูกผู้ชายเข้าไปเตะไปต้อง จุดสำคัญ ฟังให้ดีนะลูกนะ ลูกนั่งอยู่นี่ เกิดขาลูกชาเนี่ย ลูกลุกไม่ได้ เดินไม่ได้ ลูกจะทำยังไง มันก็ไปไม่ได้อะ ขณะนั้นมีคนมีอะไรเข้ามาฆ่ามันก็ต้องปล่อยไป มีคนอะไรเข้ามาทำปู้ยี่ปู้ยำมันก็ต้องปล่อยไป เพราะว่าร่างกายมันใช้งานไม่ได้เพราะร่างกายนี้มันไม่ใช่พระอรหันต์นี่ มันไม่ใช่พระอนาคาไม่ใช่พระสกิทาคาไม่ใช่พระโสดานี่ลูก ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ เรียนเฉยๆยังไม่ถึงจุดนั้นมันก็อธิบายจนถึงวันตายก็ฟังไม่รู้นะลูก ให้หลวงปู่ปฏิบัติก่อนนะลูก หลวงปู่ปฏิบัติก่อนสละเป็นสละตายมาก่อน เพิ่งมาเรียนที่วัดป่าห้วยลินเพราะ สิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่ได้สงสัย แต่ว่าอยากจะรู้แจ้งว่าในสมัยพุทธกาลมีหรือไม่ แค่นั้นเอง เสียงฆ้องเสียงระฆังงี้ที่เป็นทิพย์งี้ วิญญาณสิงร่างผู้ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ผีปอบสิงร่างผู้ปฏิบัติธรรมจะไม่กินตับกินไตหลวงปู่อย่างนี้ มันมีไหม หลวงปู่จึงได้เปิดพระไตรปิฎกอยู่ที่นี่วัดป่าห้วยลินทินคนบุญนี้ ไม่ใช่ว่า หลวงปู่ เปิดพระไตรปิฎกอ่าน ศึกษาแล้วจะวางก้างสอนคนไม่มี เพราะหลวงปู่ไม่คิดที่จะไปกูเป็นบางใคร เวลาหลวงปู่ถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วตั้งใจไว้ ว่าจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายหรืออยู่กับพระเล็กพระน้อยผู้มี ศีลบริสุทธิ์ไม่แสดงอัดแสดงทำให้ใครรู้ว่าเราถึงไหนแล้วก็ตายไปในที่สุด เพราะมันไม่เอาอะไรเนี่ย เมื่อมันไม่เอาอะไรแล้ว ความทะเยอทะยานอยากมัน มันจะมีเชื่อมาจากไหนล่ะลูก แล้วก็เลยศึกษา พอศึกษาไปศึกษาไปก็รู้ว่าอ๋อนี่ตัวนั้นอ้าวนี่ตัวนี้ นั่นแหละ นี่โสดาบันลูกเนี่ย เรื่องขันธ์ก็คือเรื่องขันธ์ พระอนาคาเหมือนกันขันธ์ก็ส่วนขันธ์แต่จิตตัวนั้นทีเดียว พระอนาคานั้น ถ้าคนปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปเห็นจิตบริสุทธิ์เหมือนผ้าขาวกรองความคิด ลูกจะเข้าใจเอง ไม่ต้องมาถามใคร พระพุทธเจ้ามาก็ไม่ถาม นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมัน อันนี้ฝาก การตอบธรรมะให้กับลูกหลานที่ชื่อว่านายไพรินทร์ศรีมาศได้รับทราบ ทุกคนเข้าใจนะหลวงปู่ตอบง่ายนะ ฟังง่าย ไม่ต้องไปพิจารณาไตร่ตรอง ฟังง่ายก็จะได้หายสงสัยว่าทำไม โสดาปัตติมรรคในพระไตรปิฎก ท่านกล่าวไว้ว่าก่อนตายยังไม่ได้โสดาปัตติผล ก็เป็นแบบนี้ พอใจยังไม่ใจมันยังไม่ถึงนี่ โสดาปัตติมรรคในการ ในคำพูดเนี่ย มันไม่ได้ว่าโสดาปัตติมรรคเข้าสู่โสดาปัตติผลจริงนี่ลูกนะ ถ้าความเชื่อความเลื่อมใสมันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊บนั่นแหละเกิดแล้ว เคลื่อนเขาหากันปั๊บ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  อย่างนั้นหลวงปู่ก็ฟังครูฟังบาเลยสิ นี่ ไอ้นบกลับบ้านเดี๋ยวนี้ บวชพ่อแม่ไม่อนุญาต ไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้ ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ เพราะพ่อแม่ไม่อนุญาตก่อนบวชตามธรรมตามวินัย ขอโอกาสให้ครูอาจารย์ ผมไม่ได้สอนให้ครูอาจารย์นะ พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ยกพระพุทธเจ้าเลยนี่ก่อนแรกนี่ หนีออกบรรพชา พ่อก็ไม่รู้ ภรรยาก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ ทำไมพระเจ้าจึงสามารถตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้ คณะสงฆ์ ในสมัย ที่ออกบรรพชาก็หนีพ่อหนีแม่ หนีพี่หนีน้องบรรพชา ก็เห็นแต่ทรงมรรคทรงผล หลุดพ้นจากโลกียะ หลุดพ้นจากการจองจำของกิเลสเปถีเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่จิตอรหันต์นี่ ผมเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม กรรมผมสร้างมาทางบ้าก็ปล่อยมันบ้าไป กรรมสร้างมาทางดีก็คงจะทรงมรรคทรงผลขอพ่อแม่ครูอาจารย์ รับทราบด้วย ท่านก็เลยโมโหให้เราว่าเราไปสอนท่าน นี่จิตผู้ที่แน่วแน่ดิ่งหนึ่งไม่มีสองเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม อะไรจะเกิดไม่ได้สะทกสะท้านจะตายขนาดนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่สะทกสะท้าน ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ นี่คือทางเดินของมันลูก หลวงปู่เป็นได้ยังไงไม่มีใครสอนด้วย หลวงปู่ไม่ได้ว่าหลวงปู่เป็นโสดานี่ หลวงปู่ไม่ได้ว่าหลวงปู่เป็นสกิทาคาอนาคาและอรหันต์นี่ นั่นคือทางเดินที่มันสามารถละวางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามแบบฉบับของพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ดูต้องเข้าใจด้วย ใจมันยังไม่หนักแน่นพอ คิดว่าเออนี่นะเราจะปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งภาวนา ในทางมรรคแปดศีลสมาธิปัญญานี่ ค่อยเป็นค่อยไปนั่นแหละ เพราะเจตนายังไม่ถึงขั้นนั้น เมื่อเจตนายังไม่ถึงขั้นนั้น ค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละไอ้ตัวนี้แหละลูกเนี่ย มันก็เลยไม่สามารถบรรลุมรรค ขั้นต้นโสดาปัตติผลได้ก่อนตาย แต่มันเอาจริงก็จังนี่ มันเคลื่อนนี่ก่อนตายนี่ จะเป็นโสดาจะเป็นสกิทาคาจะเป็นนาคาหรืออรหันต์ก็ตามเห็นไหมพระเจ้าทรงบัญญัตินะ เป็นพระอรหันต์มาแล้วร้อยปี กับเป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะตายนี่จิตสุดท้ายนี่ก็เปรียบเสมือนอันหนึ่งอันเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม ถ้าลูกอ่านพระไตรปิฎกลูกจะเห็นนี่ พอหลวงปู่นี่เรียนน้อยนะลูก แต่อ่านจุดไหนที่มันโค่นกันที่มันทำลายกัน เรื่องพระสูตรแน่นพระสูตรนี้ หลวงปู่ไม่ค่อยได้อ่าน แต่เรื่องของโสดาสกิทาคาอนาอนาคาอรหันต์นี่หลวงปู่ศึกษาเพราะหลวงปู่ต้องการเป็นพระอรหันต์ นี่แหละหลวงปู่จึงมุมานะบากบั่นสละตายเพราะในตำราว่า พระอรหันต์จะต้อง เข้าฌานสี่รูปฌานสี่นิโรธสมาบัติ พอไปกล่าวครูบาอาจารย์รูปหนึ่งท่านก็บอกนี่ ถ้าไม่ได้รูปฌานสี่อรูปฌานสี่นิโรธสมาบัตินี่ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้นะ ใจมันก็เลยฮึกเหิม ยากก็ตาม ยากกว่านี้ มีอีกไหม นั่นแหละแล้วลึกปรารถนาเป็นพระอรหันต์ หากแม้นไม่สามารถที่จะทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์ได้ในปัจจุบัน ก็จะไม่มาเกิดในโลกมนุษย์ นั่นจะทำมรรคผลให้เกิดในเทวโลก ทำฌานทำญาณ ให้เกิดในเทวโลก ทำนิโรธสมาบัติให้เกิดในเทวโลก ดูที่จิตมันไม่ยอม ที่จะมาติดอยู่อย่างนี้ จิตมันอยู่โน่นอยู่จิตอรหันต์โน่นลูกนั่น นี่ขอให้ลูกไพลินศรีมาเข้าใจนะ นั้นเวลาอย่างนั้นปั๊บที่พระเจ้าทรงบัญญัติว่า ขณะจิตสุดท้ายเนี่ยก่อนจะตายนี่ มันจ่ออยู่ตรงนั้นพอดีมันก็พลิกสัญญาเพิ่มโค่นอวิชชา ก็เหมือน พระโพธิกะ ที่เชือดคอตัวเองตาย และพระที่พิจารณาเกิดความเบื่อหน่ายที่พระเจ้าไปปฏิสาลี ในป่า พระห้าร้อยรูป บางรูปก็เชือดคอตัวเองตายบางรูปก็เอาบาตรเอาจีวรจ้างพวก เถรพวกอะไรหรือพวกมาอยู่ปริวาสที่เป็นศาสนาอื่นที่จะมาบวชในพุทธศาสนานั่นแหละ ฆ่าเถอะฆ่าเถอะ เบื่อหน่ายแล้วไม่อยากจะอยู่แล้ว เพราะไม่มีอะไร เบื่อหน่ายร่างกายนี้ กินเข้าไปก็ไหลออกแค่นั้นไม่เห็นมีอะไรที่จะบอกว่าเพิ่มปูนพอกพูนเดี๋ยวมันก็ตายโอ้ยก็จะตายหลายวันหลายปีฆ่าเราหน่อยสินี่ก็ฆ่าตัวเองตาย ในตำราว่า พระห้าร้อยรูปนั้นเป็นพระอรหันต์หมด เพราะ นิพพิทา เกิดความเบื่อหน่ายและพิจารณาธรรมในบั้นสุดท้ายคือพิจารณาเวทนาในเวทนา ถ้าผู้ที่ปฏิบัติไม่ถึงก็จะค้านอีก แต่ผู้ปฏิบัติถึงไม่ค้าน เพราะจิตไม่ได้ดิ่งอยู่จุดนี้ บางคนว่าโอ้ก็ฆ่าตัวเองตายเนี่ย จะต้องตกนรกเพราะเหมือนกับฆ่าคนคนหนึ่งใช่ ถ้าเป็นเจตนาลามก แต่นี้เจตนา ไม่ห่วงร่างกาย เบื่อหน่าย ปรารถนาสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐก็คือจิตอรหันต์ มันคนละอย่างนะในขณะนั้น มัน เขาเรียกตามภาษาเรียนว่าสันตติมันจะปฏิติประต่อกันปั๊บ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 พลิกสัญญาพับ โค่นอวิชชาตรงนั้น เข้าสู่จุดนั้น